สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาเรียนเก็บดอกโดยดอกไม้กันนะคะนักเรียนรู้เด็กๆรู้จักดอกไม้ไหมคะ
รู้ค่ะ
รู้จักดอกอะไรบ้างเอ่ย
ดอกกุหลาบค่ะดอกกุหลาบค่ะ
ดอกกุหลาบค่ะ ดอกอะไรอีกคะ
ดอกบัวทองครับ
ดอกบัวตองครับ ดอกอะไรอีกคะ ดอกดาวเรืองรู้จักไหมลูก
ดาวเรืองค่ะ
อ่า ดอกดาวเรือง
ดาวเรืองค่ะ
ดอกอะไรอีกคะ
ดาวเรือง
ดอกบานไม่รู้โรย รู้จักไหมคะ
ไม่ไม่รู้เลย
อ่าอ่ะร้องเพลงโอจะดอกลันทมให้ครูฟังหน่อยเร็วหนึ่งสองสามอ่าตบมือ โอจะดอกลันท
เรือนทองที่เคย
มพี่เคยเด็ดดมพี่เคยเด็ดเล่น
ต้อง
เด็ดเช้า เด็ดเย็นพี่เคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม อีกรอบหนึ่งค่ะ โอเจ้าดอกลันทมพี่เคยเด็ดดมพี่เคยเด็ดเล่น
ตอนร้องเพลงเด้อ ไม่รู้ว่าอามเด้อ
เด็ดเช้า เด็ดเย็นพี่เคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมอ่า
โดอยู่ละคุยเด้อ
เป็นรถ
อ่าเด็กๆคะอันนี้ดอกอะไรคะ ดอกบัวอะไรคะ
ดอกบัวตอง
ดอกบัวตองค่ะ ดอกบัวตองมีสีอะไรเอ่ย
สีเหลืองค่ะครับ
ดอกบัวตองมีสีเหลือง
สีเหลืองครับ
อ่า
มีคนคุยเด้อ
ดอกอะไรคะนี่ อันนี้ดอกอะไรคะ
โนอุย
เด็กๆค่ะนะทางนี้ค่ะ ดอกอะไรคะ
ดอกกุหลาบค่ะครับ
ทางนี้ไม่ได้ยินเสียงเลยดอกอะไรครับ ดอกอะไรครับมอส
ดอกกุหลาบ
ครับ
ครับ
อ่า ดอกกุหลาบครับ ดอกกุหลาบมีสีอะไรครับ ดอกเนี้ย
สีเหลืองครับ
แล้วดอกกุหลาบดอกนี้ล่ะคะ สีอะไรคะ
สีแดง
สีส้มคร
สั้ม
บ สีส้มนะ แล้วอันนี้ดอกอะไรนะคะ
ชาทอง
ดอกชาทองครับ
ดอกชาทองครับ
ดอกชาทองมีสีอะไรนะ
สีม่วงค่ะสีม่วงค่ะ
ค่ะสีม่วงครับ สีม่วงค่ะ อ่า อันนี้ดอกอะไรนะคะ ดอก ดอกบานอะไรนะ ดอกบานไม่รู้โรย
ดอกบานไม่รู้เลย
ดอกบานไม่รู้โรย ดอกบานไม่รู้โรยมีสีอะไรคะ สีอะไรคะนี่
ชมพูค่ะ
อ่า สีชมพู อ่า แล้วตรงนี้อ่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าใบของดอก
บานของดอก
ใบของดอกมีสีอะไรคะ
ก็ที่ไอทีมหน่อยเฮ้
ดอกใบใบของดอกมีสีอะไรคะ
ปีจี
ดอกใบของดอกมีสีอะไรเอ่ยสีอะไรอิ่ม
ก็ไอพรชียุง
สีอะไรคะ
เขียวค่ะ
อ่าสีเขียวค่ะอ่ะ สีเขียวนะคะ อ้าว ดอกไม้เหล่านี้เราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างคะอิ่มเอาไปเอาดอกไม้ไปทำอะไรได้คะ
พ่อค่ะ
เอาพูดดังๆเหมือนไม่ได้ยินเลยค่ะ
เป็นหนูติดหนูร้องเพลง
อิ่มคะเอาไปทำอะไรนะคะ
เกะ
อ๋ออิ่มบอกว่าเอาดอกไม้ไปถวายหลวงพ่อค่ะเอาบี้คะดอกไม้ไปทำอะไรได้เอ่ย
เฮมาปลูกเมา
เอาไว้วัดครับ
ปันปัน
เอาไปปักใจกันที่วัดอ่า
เฮ
โจ
ชื่อยัง
เอาไปทำอะไรคะ เอาดอกไม้ไปทำอะไรลูก
ปุ่น
เอาดอกไม้ไปทำอะไรคะ
ปุ่นปุ่น
ทำอะไรแพลวเมื่อวันนั้นเราทำอะไรนะ ทำกระอะไรอ่าเอาไปลอยกระทง
เอาไป
เอาไปลอยกระทงใช่ไหมคะ
เนอะค่ะ
เอามอสเอาดอกไม้ไปทำอะไรเอ่ย
เอาไปลอยกระทง
ทวน
เอาไปลอยกระทงเหมือนกัน
พี่
เอาไปเอาไปลอยกระทงนะคะ
ตัวนี้ปันปันเนอะค่ะ
มันปาก
อ้าว ทุกคนรู้จักดอกไม้แล้วใช่ไหมคะ
รู้จักค่ะ
เอาลองทวน ลองทวนใหม่ทวนใหม่นะ อันนี้ดอกอะไรคะ
เอะรู้ที่เราเนาะ
เออดอกอะไรนะ ดอกอะไรนะ
ซีมอม
ดอกบัว
ตอง
ดอกบัวตองค่ะ ดอกบัวตองมีสี
เหลืองค่ะ
ดอกบัวตองมีสีเหลืองไอ้ดอกอะไรคะ ดอกอะไรคะบี ดอกอะไรคะเบแพลว ดอกกุอะไร
หมอไป
เหลืองค่ะ
กุหลาบสีอะไรคะ
สีส้มค่ะ
แล้วดอกกุหลาบดอกนี้ ดอกกุหลาบดอกนี้สีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองเนาะ อ้าว แล้วดอกเนี้ย ดอกอะไรนะเนี่ย ดอกอะไรคะ
ม่วงค่ะ
สีม่วง ดอกอะไร ดอกชาอะไร ดอกชาทองค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วอันนี้ดอกบานอะไรนะ ดอกสวยๆนี่ดอกอะไรคะ
ครูค่ะขออนุญาต
ดอกบานไม่รู้โรย
บานไม่รู้เลย
อ้าวรู้จักดอกไม้กันแล้วใช่ไหม อ่าตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว